ดาวน์โหลดแอป kinemaster แล้วค้าง ทำยังไงดี
Oh no!
มีหลายคนที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน kinemaster มา แล้วเจอหน้าตาแบบนี้เกิดอาการช็อกค่ะ โอ๊ยตายแล้วมันเข้าไม่ได้ มันต้องมีปัญหา อาจารย์ทำยังไงดี blah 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 นะคะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการดาวน์โหลดแบบละเอียดค่ะ ก็เข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะคะ กดติดตั้งพิมพ์ชื่อ kinemaster กดติดตั้งได้เลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสองถึงสาม นาทีแล้วแต่ความเร็วของเน็ตของแต่ละคนนะคะ ก็รอติดตั้งนิดนึงค่ะ บางคนก็โหลดช้าก็บ่นนะคะ คือจริงๆมันอยู่ที่เน็ตของแต่ละคน ถ้าเน็ตเร็วมันจะโหลดไม่ถึงนาทีนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ บางทีมันต้องดูความเร็วเน็ตที่มือถือที่บ้านของตัวเองด้วย อย่าเพิ่งบ่นนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จก็ให้ทำการกดเปิดเลยค่ะ เมื่อเปิดแล้วก็ต้องกดอนุญาตด้วยนะคะ เมื่ออนุญาตแล้วก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ใจเย็นๆ บางทีมันโหลดช้า อาจจะเป็นเพราะเน็ตของคุณก็ได้นะคะ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาทุกคนจะแบบ โอ้ มันค้างแน่นอนเลย คุณเห็นปุ่มนี้ไหมคะ ดูดีๆนะคะ ปุ่มนี้มันจะมีความเข้มจางนะคะ ก็คือให้เราเลื่อนไปทางซ้าย มันจะปุ่มที่สองมันก็จะเข้มขึ้น และก็เลื่อนไปทางซ้ายอีกปุ่มที่สามมันก็จะเข้มขึ้น และปุ่มที่สี่เมื่อเข้มทั้งหมดแล้ว มันถึงจะเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมาก็คือเริ่มต้นใช้งานได้ค่ะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเลื่อนไปทางซ้ายให้ครบสี่ปุ่มแล้วกดเริ่มต้นใช้งานจ้า
Okay.
ที่ขึ้นมาแบบนี้เพราะเขาต้องการให้เราอ่านวิธีการใช้งานให้หมดทุกข้อความนะคะ หมายถึงว่าเมื่อเราเลื่อนไปทางซ้ายมันก็จะมีข้อความเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ให้เราได้อ่าน เพื่อเราจะได้ใช้งานได้อย่างถูกต้องนะคะ อย่าเพิ่งตกใจคิดว่ามันค้างค่ะ มันไม่ได้ค้าง โอเคนะคะ